กอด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 ไอ้ยกอดกอดกอดอ่ะกอดใครอีกกอดใครอีก
เอ้ยคิดถึงจังเลย
ไหนไหนไหนจับหน่อย
กอดใครอีก อะจุ่ม
โอ้ย อืมโอ้ย
โอ้ย
สวยมากเลย
คิดถึงใครลูก
สวยจังเล
คิดถึงใคร
ย
ที่หนึ่งย่า
คิดถึงย่า แล้วกงล่ะคะ
อืม
คิดถึงไหม
อืมเอามีปั๊บปิดมาให้
โอ้
อืม
สวยจังเลย
เออ เดี๋ยวว่างๆไปหยิบลอตเตอรี่ดีกว่า นะ นะ
ซื้อลอตเตอรี่กัน
อ่าลอตเตอรี่วันที่หนึ่งมาจาก
เอ้ยนั่นจะ
คู่สองคู่นะ อืม
อินเดี๋ยว
จุ๊บหน้าผาหน่อย อืม ไอ้เรงอกเอาเลยย่าจุ๊บเลยให้หายคิด้ถึง
จับได
อืม
แล้วไม่
พี่ทองดี
พี่ทองดีพี่ทอง
อ่า
ที่นั่ง
ดีอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงพี่ทองดี
นั่งคาซีทมาคนเดียวอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้มัน
โอ้ได้ดู
อันนี้มันพี่โตเนี่ย
เออพี่ต๊อด
เออพี่ต๊อดเนี่ย
อ่ะโอ้ยพี่อยากเข้าบ้านมาเร็วนะ
อ่ะไม่เป็นไรลูกพี่ต๊อดไปหลบแดดค่ะ
มาแล้วคะ
พี่ต๊อดไปหลบแดดค่ะแดดร้อนค่ะ